กินยัง กินยัง ลุงจะทำเขตแดนให้เนาะ ดีเหมือนกันตัว ทำเขตแดนไว้ให้แม่
เขตหวงห้าม
ทำได้ ดูอาบน้ำให้เด้อ พลายบัวทองหนีน้ำ กลัวน้ำ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ดูนะคะ พอแม่ควานรู้ตัวว่าแม่ควานปล่อยสายน้ำทิ้งปั๊บนะคะ แม่ก็จะวิ่งมานะคะ พี่พลายบัวทอง พอแม่ควานปั๊บหนีอีกนะคะ หนีน้ำนะคะ หนีน้ำนะคะ แม่ หนีน้ำ ไม่ยอมให้เราอาบให้นะคะ ไปดูด้วยแม่ มีเด็กจะขโมยหญ้านะคะ อยากกินหญ้าอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ยอมให้อาบน้ำนะคะ ดูแม่ถอยจ้า อ้าว แล้วปิดไปแล้ว ไป สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ อาบน้ำให้พี่พลายบัวทองไม่ได้นะคะ ว่าจะอาบไม่ยอมให้อาบ ปิดละ ว่าจะอาบไม่ยอมให้อาบนะคะ นี่ไม่ยอมให้อาบให้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาอาบให้ใหม่นะคะ นี่ ขมับก็บวมนะคะแม่ขมับบวมมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็ทั้งช้างทั้งวัว ทั้งคนเด้อแม่แม่ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะนี่ สับปะรดก็จะหมดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ ดูดูดูแม่แม่ จะกักตุนอาหารไปแล้วนะคะ กลัว กลัวน้ำพอรู้ว่าแม่ควานปิดน้ำนะคะ ก็จะยืนกินอย่างนี้นะคะแม่จ๋า พอรู้ว่าปิดน้ำนะคะ ก็จะยืนกินเฉย แบบไม่สนใจนะคะ ทำเป็นไม่รู้เรื่องนะคะ ยืนกินเฉยเลยนะคะแม่ ดูพี่พลายบัวทองทำนะคะ เอาแม่ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากช่องพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ รักพี่พลายบัวทองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ ดู มีเด็กขี้เกียจอาบน้ำนะคะ หอบหญ้าแล้วนะคะแม่จ๋า ดูเขาก็จะเก็บใส่ เสียบใส่งาจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะแม่ แล้วก็จะไปนะคะ เกะกะจริงๆต้นสับปะรดน่ะเกะกะมากเลย เอาทิ้งเอาทิ้งไปนะ นี่ จะหอบก็หอบยากจริงๆ เออ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลือ ยังเหลือ เอ้ยนี่หอบทั้งสับปะรดไปเลย หญ้ายังเหลือมัดหนึ่งยังไปไม่ได้นะคะนี่ เดี๋ยวยังไงแม่ควานก็จะเดินทางไปต่อนะคะ ไปรับฟานอบกลับบ้านนะคะแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ ให้กำลังใจพี่พลายบัวทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ